This is ราชดำเนิน
Introducing our referee on stage, Mister Paitoon Kopklang. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, twenty-seven years of age, he stands one hundred seventy-three centimeters tall and weighing one hundred forty pounds. He holds a record of ninety-two wins, fifty-two losses, and ten draw. He is a former Omnoi Stadium champion and former Lumpini Stadium champion, representing Kalasin Province, Thailand. Let's hear it for หนึ่งล้านเล็ก จิตรเมืองนนท์ And his opponent fighting out of the blue corner, twenty-nine years of age, he stands one hundred eighty centimeters tall and weighing one hundred forty pounds. He holds a record of seventy-three wins, twenty losses, and one draw. He is a former champion and former Channel seven champion and former Lumpini Stadium champion, representing Mahasarakham Province, Thailand. Let's hear it for ชูเจริญ ดาบรันสารคาม
นาทีระทึกใจมาแล้วครับเปิดตัวโดยน้องนามิครับยกแรกของกรุ๊ปบีครับคู่นี้ชิงบัลลังก์จ่าฝูงครับใครชนะจะทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีครับ หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับขุนเข่าพลังม้าจากกาฬสินธุ์ครับพบกับชูเจริญดาบรันสารคามขุนเข่าเมืองมหาจากมหาสารคามชูเจริญครับจ่าฝูงมีหกแต้มหนึ่งล้านเล็กมีสามแต้มครับวันนี้
ชูเจริญถ้าเก็บน้อยๆเนี่ยอีกสามคะแนนเนี่ยก็น่าจะการันตีครับกับการเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับส่วนหนึ่งล้านเล็กครับถ้ามีสามคะแนนอย่างน้อยก็จะขึ้นไปทาบทางด้านชูเจริญคู่ชกในวันนี้ครับ
น่าลุ้นน่าเชียร์แล้วครับสำหรับคู่นี้ครับเพราะว่าปิ่นเพชรเองก็ตามหลังมาติดๆมีสามแต้มครับชนะไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ต้องบอกว่าหายใจลดต้นคอครับเอ้า
โอ้ยหมัดโอ้ยโดนหมัด
เอ้าโดนหมัดครับ
โอ้ยเหมือนเหมือนหน้าสั่นแล้วครับแม่หนึ่งล้านเล็กโดนก่อน
โอ้ยมีอาการเลยครับ
โอ้ เอาเอาคืนสิ
เอาครับฟื้นแล้วครับฟื้นครับหนึ่งล้านเล็กครับ ชูเจริญคราวที่แล้วนี่นอกเหนือจากการที่เก็บคะแนนหกแต้มเต็มแล้วครับเขายังคว้าสองรางวัลของเราด้วยครับ เอ็ม วี พี กับ Knockout of the Night ครับ
โอ้โหนอกจากค่าตัวนอกจากคะแนนก็ได้อีก สองแสน กลับบ้านไปแบบมีความสุขวันนี้มาดูครับคู่นี้นี่เป็นถือว่าเป็นอีกคู่ไฮไลท์ที่แฟนมวยจับจ้องแล้วก็จับตารอดูครับหนึ่งเล็กกระแทกมาซ้ายไปก่อนครับตอนนั้นโดนหมัดแล้วมีซึมเจริญโต้แข้งซ้ายโอ้โหมาขวาหนึ่งเล็กเอา มาหนักๆแรงๆทอนคืนบ้าง
เอาครับมีจังหวะทอนคืนไปเหมือนกันครับแยกก่อนครับสับมือ
ศอกซ้าย
ขยับเดินโอ้ยศอกซ้ายครับ
หน้าไงโอ้โหโดนแล้วชูเจริญ โอ้โห เอาแล้วครับนาทีวิกฤต
อูโดนมากครับโดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันครับ ต่างฝ่ายต่างโดนครับหนึ่งล้านเล็กโดนก่อนครับแล้วก็มาสับศอกคืนครับชูเจริญโดนแล้วมีอาการเหมือนกัน
โอ้ แบบนี้นี่เขาเรียกว่าทีต่อทีใครดีใครอยู่ได้ไหมเอางัดขวา ว่าโดนหมัดตรงไปคนละทีเมาไปคนละทีเดี๋ยวดูครับชูเจริญมีอัปเปอร์คัตขวามาแล้วหนึ่งล้านเล็กมีอะไรศอกซ้ายไงล่ะ
เอาเลยครับเข่าทิ้งไว้ก่อนครับคู่นี้ครับ เป็นมวยเข่าทั้งคู่ที่ต้องบอกว่าอาวุธนะครับมีหมัดกับศอกครับทำร้ายคู่ต่อสู้ที่มีอาการไปแล้วครับคนละที
นี่ คือที่สองคนนี้มีฉายาขุนเข่าก็เขาสร้างชื่อสร้างเสียงของเขาครับขึ้นมาเป็นมวยเบอร์ต้นๆก็ด้วยอาวุธเข่าของเขานะครับขุนเข่าเมืองมหาคือชูเจริญขุนเข่าพลังม้าคือหนึ่งล้านเล็กครับ
เอาครับ ไปต่อครับ ขยับสลับขาทีไปก่อนครับทำลายจังหวะครับหนึ่งล้านเล็กไต่ซ้ายมาครับชูเจริญขวาขึ้นไปหนึ่งล้านเล็ก
มาเกมแบบนี้ครับอึดอัดกดดันแล้วครับมาไม่รู้จะออกแบบไหนครับเพราะว่าต้นยกต่างคนต่างโดนแล้วมาถึงตรงนี้นี่ใกล้เคียงกันมากถีบหน้าไปที่เข้ามาทางลูกพักชูเจริญโต้ซ้ายคืนเหมือนกันไม่ยอมโดนฟรีๆครับ
โอ้นี่ครับใกล้เคียงกันทุกอย่างครับ ยังไงดีครับสลับ เตะซ้ายบวกศอกครับโอ้
โอ้หมัด เอาศอกโอ้ยลงเลย ศอกขวาศอกเดียวหงายท้องเลยครับ โอ้โดนนับไปแล้วครับหนึ่งล้านเล็กกรรมการไปทุนนับถึงหก ฝืนไม่ฝืน พยายามเหลือบมองครับไปที่มุม
โอ้ แล้วมีแผลไหมครับมุมนี้เรายังไม่เห็นครับ
โอ้ โอ้ยระฆังช่วยไว้
โอ้
เกือบไปหนึ่งล้านเล็ก
นี่ครับแตกเลยครับหนึ่งล้านเล็กครับ
โอ้โห แม่มาดีเหลือเกินครับชูเจริญในยกแรกครับ
โอ้ดูครับนี่ครับ
อู้เลือดเลย
อาจจะไม่ค่อยพอใจ
มันก็ต่อยกที่สองครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา คู่ควรแก่การรอคอยครับกับการชิงจ่าฝูงในกรุ๊ปบีครับแม่ยกแรกมีหนึ่งนับกับสองเมาครับแชมป์
โอ้ โอ้นี่ครับ ดูแล้วอาจจะต้องบอกว่ามันเกินความคาดหมายเหมือนกันครับ
เออ
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นครับพอมีนับครับนี่ครับสิบต่อแปดครับทั้งสามเสียงครับชูเจริญเป็นฝ่ายชนะไปก่อนในยกแรกครับ
ไม่มีทางเลือกครับสำหรับหนึ่งล้านเล็กแล้วครับ ว่าเลือดเข้าตาหรือเปล่าแบบนี้ครับแตกด้านล่างครับแต่ว่าเดินแล้วครับ เด้งมากขึ้นมาขวาเด้งขวาทีนึงเอาต่อยโดนด้วยเอาเอาโดนแล้วชูเจริญหน้าหงายเอาลุยเข้าไปชุดใหญ่ๆบัตรของรัวไปต้องคลองแล้วครับชูเจริญ
เอ้า เอ้า โอ้อะไรครับ
เอาเมา
เกิดอะไรขึ้นครับ
เมาต้องบวก สับศอกบวกกันดิเอาบวกเข้าไป
โอ้เอาครับ บวกกันเลยครับ
บวกไปดิ ใครโดนก่อนเอาต่างคนต่างโดน
โอ้แลกกันครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ
โอ้โห
โอ้นี่คือสถานการณ์เนี่ยมันบีบให้หนึ่งล้านเล็ก
สุดเดือด
ต้องเดินอยู่แล้วครับ โอ้แฟนมวยปรบมือในสนามครับไปต่อครับหนึ่งล้านเล็กครับ
โอ้โหเดินแบบนี้แฟนมวยชอบครับชูเจริญเนี่ยก็ไม่กลัวครับสับด้วยฟันด้วยแลกด้วยครับทีต่อทีดอกต่อดอก
อย่างน้อยเนี่ยเอานับคืนมาก่อนครับ
ขวาไป
หนึ่งล้านเล็กครับโดนบวกศอกครับ
อุ้ยฟัน
อาจารย์จะไปต่อยเพลินก็ไม่ดีครับเอาครับชูเจริญเหมือนว่าจะฟื้นแล้วเหมือนกัน
โอ้เลือดครับเลือดไหลครับหนึ่งล้านเล็กต้องปีออกไปก่อนครับมันมองไม่ชัดครับเอ้าเหมือนจะมีตำหนิครับชูเจริญเห็นแบบนี้พยายามจะปีเข้าไปเลยครับ
อืม เอาครับเห็นต้องบอกจุดบกพร่องของคู่ต่อสู้ด้วยกันทั้งคู่ครับโดนศอกอีกแล้วครับ
โอ้ยศอกอีกแล้ว
โอ้ศอกครับศอกสั้นๆครับไปต่อครับขยับเดินเข้าอย่างครับแยกมาก่อน
แม่ แผลแตกของหนึ่งล้านเล็กนี่แหละครับทำให้เขากดดันครับเลือดที่ไหลออกมาทำให้เขาเป็นกังวลครับพอเป็นแบบนี้ที่ชูเจริญเหมือนว่าจะคลายความกดโอ้ยกดลงมาเสียบหน้าเลยโหดมากชูเจริญ
โอ้ยความใหญ่ครับเอาครับ
เมา
เมาครับ
เมาแล้วนาทีวิกฤต
โดนเข่าอีกครับ
โอ้โห
เอาครับยังครับยังคึกอยู่ครับต่อยหมัด
เอาสิไม่ยอมเอาบวก
บวกศอก เสียบเข่าโอ้ย
ไอ้
โอ้เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับ
โอ้ดูครับหนึ่งล้านเล็กดีเปิดแผนยกนี้นี่ลุยแหลกท้าบวกท้าชนท้าแลกไม่กลัวพลาดครับถือว่ามาถูกทางแล้วครับเพราะว่าโดนนับไปแล้วต้องชกแบบนี้ครับแชมป์
อืมขยับครับต่อยหมัดครับ เอาครับโอ้ตอนนี้หายใจยาวๆครับหนึ่งล้านเล็กแล้วหลุดแล้วโดน้เข่าครับ
โอ
ด้วยสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าโดนนับในยกแรกครับทำให้เขาต้องเร่งครับแต่เร่งแล้ว คู่ชกอย่างชูเจริญไม่หล่นครับไม่หล่นนี่ตัวเองนี่ใช้แรงเยอะครับ
อืมพอเกมมันบีบให้ต้องรีบออกอาวุธครับกลายเป็นชูเจริญครับ ที่อาศัยจังหวะเก็บกันบังโต้ออกเนื้อเนื้อออกหนักๆใส่แรงๆครับเล่นงานหนึ่งล้านเล็กอึดอัดกดดันไปหมดแล้วครับนาทีนี้ครับเหลืออีกประมาณยี่สิบวินาทีในยกที่สอง
ดูครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับ การไล่ต่อยโอ้แต่นี่ครับเลือดมัน เหมือนว่าจะมี อยู่ในจมูกด้วยครับ
เออหายใจลำบากแล้วครับแบบนี้ครับหนึ่งล้านเล็ก
เออ ทำให้ระบบหายใจจากเดิมที่หายใจได้โล่งๆเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดไปอีกครับ
แต่ต้องชื่นชมครับเขาไม่ถอยครับออกมาเพื่อเอาสิ่งที่มันขวางจมูกออกไปแล้วก็เดินหน้าเปิดเกมต่อครับมา เป็นสองยกคุณภาพครับนี่แหละครับสุดยอดมวยในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของประเทศไทยครับ
นี่ครับดูครับ โอ้โหบาดแผลที่เกิดขึ้นครับ กลับมาครับบรรยากาศสดๆครับ นี่ครับสองยกผ่านพ้นไปกำลังจะขึ้นยกที่สามครับ นี่คือคู่ที่สี่ของเราครับ
เกมยกนี้ไม่น่าจะคาดเดาได้ยากครับหนึ่งล้านเล็กต้องใส่เต็มสูบเดินเครื่องเต็มกำลังขณะที่ชูเจริญเองก็ต้องระมัดระวังแล้วก็คอยบวกคอยสวนให้แน่นเพื่อหยุดการเดินของหนึ่งล้านเล็กครับช่วงพักยกครับผู้กองรานีต่อสายตรงถึงตีผู้ทรครับทีมงานของชูเจริญได้แก้เกมที่บอกว่าอีกยกเดียวต้องรัดกุมอย่าเผลออย่าพลาดอย่าประมาทครับแชมป์คะแนนมาแล้ว
คะแนนมาแล้วครับยกที่สองก็ยังเป็นทางด้านชูเจริญครับที่ชนะไปได้สิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับตอนนี้ยี่สิบ สิบเจ็ดครับรวมสองยกครับ สามคะแนนครับนี่คือช่วงความห่างครับเอาครับหนึ่งล้านเล็กจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่าครับ
สิ่งที่หนึ่งล้านเล็กทำได้ดีคือการออกอาวุธที่หนักแรงแล้วก็แม่นยำครับแต่ว่าสิ่งที่ชูเจริญทำได้ดีกว่าว่าโดนเข้าไปก็แค่สะดุ้งแค่มึนแค่เมาแต่ยังไม่เป็นผลอะไรมากมายครับตอนนี้
อืมเอาครับดันไปก่อนครับ ขยับ ซ้ายครับชูเจริญ ออกมาตั้งรับครับเตะขวาสกัดไว้ต่อยก็ไม่โดนครับพร้อมไปครับ ของหนึ่งล้านเล็ก
เกมยกนี้นี่ดูว่าหนึ่งล้านเล็กเหมือนจะขุดบ่อล่อปลาครับ เดินเข้าไปปล่อยให้ชูเจริญออกแข้งซ้ายแข้งขวาเพื่อให้มือตกกัดหล่นและหาจังหวะบวกครับแต่ว่าจังหวะบวกยังไม่มีครับมีแค่จังหวะที่ชูเจริญออกซ้ายออกขวาครับแชมป์
อืมนี่ครับซ้ายครับย้ำไปสับศอกครับซ้ายอีกทีครับชูเจริญต่อยหมัด บวกครับชีวิตคิดบวกครับ
บวกเข้าไป
เอาครับต้องคิดบวกอย่างเดียวครับหนึ่งล้านเล็กครับ ไปรอจังหวะช้าก็ไม่ดีครับ
แม่แกเปิดชายโครงให้ชูเจริญเตะเลยครับ เพราะว่ารอลุ้นจังหวะบวกครับเพราะมวยธรรมชาติของมวยครับเวลายกขาเตะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานี่มือจะตกกาดจะหล่นครับโอ้แต่ว่าพอจังหวะต่อยหนึ่งล้านเล็กต่อยหลุดก็กาดหล่นโดนเตะฟรีได้เหมือนกัน
อืมเอาครับ รวบมาอุ
โอ้ยศอก้
ยสับศอกครับแม
โอ้โหเงื้อมาแต่ไกล
่ ยังครับยังไงครับยังครับไปต่อครับ ยังไม่ยอมง่ายๆครับ
ว่าดูครับพยายามจะ เนี่ยครับเลือดมันเข้าจมูกครับหายใจไม่คล่องครับ ชูเจริญเองก็ เหมือนจะพอใจในผลงานครับนี่แหละครับคือ Muay Thai การที่ออกมาตั้งรับแบบนี้ก็เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ครับได้เปิดเกมเดินเข้าทำบ้างครับเพราะว่าในเรื่องของ Muay Thai ครับมีศาสตร์การเปิดเกมรุกการตั้งรับครับซึ่งเป็นสิ่งที่กีฬาอื่นไม่มีครับ
ถูกต้องครับใช่ว่าจะว่ายน้ำใส่กันอย่างเดียวครับ มวยมันมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ครับมีทั้งมวยไฟเตอร์ครับบ็อกเซอร์ครับ ตั้งรับหรือว่าเกมบุกครับมันต้องทำให้ครบเครื่องครับ
แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับไม่ว่าใครจะได้รับการชูมือครับคือหัวใจนักสู้ครับมาโดนหนักๆแรงๆด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะหนึ่งล้านเล็กครับวันนี้นี่ต้องบอกว่าเจ็บหนักไฟหนึ่งเลยครับ ว่าแล้วก็สู้ได้ดีครับชูเจริญวันนี้นี่เขาเปลี่ยนโฉมแปลงโฉมตัวเองแบบชัดเจนเลยก็ว่าเป็นมวยที่มีอาวุธครบเครื่องแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งทนต่ออาวุธได้ดีมาก
อืม เอาสิครับ ช่วงท้ายปลายยกครับ ขยับเข้ามายกแล้วบวกศอกครับ
หมัดมาโอ้ย
โอ้คือแกก็ยังสู้อยู่ครับ หนึ่งล้านเล็กครับไม่ยอมง่ายๆครับแล้วก็หมดยกเรียบร้อยครับ
โอ้
นี่ครับรุ่นพี่รุ่นน้องครับต่อยกันแทบตายครับสุดท้ายเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ
โอ้ชูเจริญถ้าเป็นแบบนี้ครับทะยานเข้าสู่รอบ Final Four ในฐานะแชมป์กลุ่มนี้ค่อนข้างสูงเลยครับ นี่ครับตีภูทรครับขึ้นไปซับเลือดครับหนึ่งล้านเล็ก ดูภาพช้าภาพรวมทั้งหมดครับชูเจริญเองก็โดนครับแต่ว่าความต่างครับหนึ่งล้านเล็กโดนแล้วหล่นชูเจริญโดนแล้วทนได้ครับแชมป์
นี่ครับนับครับจังหวะได้นับของชูเจริญครับแล้วก็จังหวะเบรกเข้าเบรกครับ
โอ้โหศอก
ศอกขวาครับ
ชกแบบนี้นี่ต้องบอกว่าได้ลุ้น performance ครับแชมป์ ก็ต้องไปวัดกับเพชรธงชัยนู่นแหละครับ
บวกอีกแล้วครับ นี่ครับหล่นเลยครับ
นี่ครับ ศอกขวา สายตานี่ไม่ได้ลอยนะสายตาหนึ่งล้านเล็กแบบแค้นมากครับว่าต่อยหล่นได้ยังไง
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout thirty to twenty-six. We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner, ชูเจริญ ดาบรันสารคาม
นี่ครับเก็บได้อีกสามแต้มครับเป็นชัยชนะของท่านชูเจริญครับขึ้นทะยานครับเข้าสู่อันดับหนึ่งของหัวตารางครับ